มีตอนนึงก็เจอโอ้ทงสัก
อืม
ไปทุ่งสีดินไปทุ่งหมดเนาะ ปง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 มัน
พอเดี๋ยวใส่ร้านน้ำตาลสิบ้านโคตร มันสิกินแซ่บ <coughs> เด้อพี่น้องเด้อทำไม่ได้ไปก่อนครับ มันก็ได้มันแล้วมันก็ กะทิก็ต้องล้างโคตรก่อนพี่น้องเลย โอ้ย
ที่ไปไกลแต่เราเพิ่นเนาะ
ซ้ำนี่บ่
ทำนั่น
บ่
เออ
เคโอ ฮะเบาลุง ธรรมดา
มับเนาะ
เอา คงเลย คงเลยเด้อ จับหัวหอนบ่จับหูมันสิ จับกด
โอ้ยไปจับหูสิกันแล้ว
จับคนเมาเนี่ย ไปไปจับหูจับคนเลยจับคนเลยเด้อ
เออปิดไฟคือเนี่ย ไฟมันบ่เห็นหู
มาลุงมาลุง มาลุงตัดไม้มาเสียบอันนี้
ที่เกลือ เออเดี๋ยวมันจับให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาต้องเกลือ
คมปวดปะ
โอ้ยเนี่ยเขาเนี่ยพอ น้ำตาลให้ใส่หมดแล้วเนาะ
จงจงไว้ยังสิกินเก่าเลย
เด้อพี่น้องปิ้งปลา
มามืออื่นอีก
มาหน้าพี่น้องปลาคอใหญ่ สองโต
มืออื่นมันมีน้ำตาลเด้อ
หน่อยบ่เองแหละ โอ้ยใส่เบ็ดโขกพี่น้องเอ้ย
หืม
เขาเซ้ยเนาะ
เขานั่นนะเห็นมันก็
ใช่แล้ว ไป ผมอยากไปใช้ดำแต่ว่า
เป็นหยังมันเบิ่งตับมันเนาะ
ยามบ่ดีนะลมมันแรง
แต่หน่วยเดียวก็ยังอันนี้บ่าวมันมันบ่อยากให้ใส่
หัวสิไปโยนไปใส่ในไฟไหม้
ที่มันใหม่เฮาเนาะ
อืม แจ่วเก่าเหลือ กินกับเผาปลาข่อว่ามันน่าได้
เอาผักหอมใส่ติบ่าว
หือ
ผักหอมเอาใส่
ผักหอม
โอ้ยคือเอาคือเอา
เมื่อจะกินอยู่เรือนผักหอม
บ่นะนี่เด่นหิมหัวอึดยังผักหอม
โอ้ยปลามันบ่เอาดอก บ่เอาจากยืมทองจากผักหอมแหละ
โอ้คือสิตายแต่เฮิงก็บ่ตายเนาะ
เปลี่ยนเป็นเงินห้าแสนบ่
เพราะน่ะที่ว่าอึ่งอ่างที่ว่า
นี่
มีสีหนึ่งนะตัวแดงๆครับ
ก็นี่แหละเด้
แหละ
แดงสุดแล้วบ่
เออบ่สุดดอก
โอ้ขาเลี้ยวเข้าก็หลับแล้ว ปิดนะอะไรนี่
เฮ็ดมันบ่นั่นนะ
ปิด ปิดก่อนจังวะ
ลืมเอาหัวสากมานำโอ้ยดีไปแล้วเนาะ
เออ มันสิปิด
หัวสากมันสิอึดสมอนนี่เด้
ของเพิ่นนั่นนี่ก็สิอึดซะบ่อยู่เรือนสองสามหัวบ่
นั่นน่ะ
อืม
กองเละอยู่ที่หัวสากตัว
สากโค
สุกแล้วบ่หนิ
อ๋อสรุปสุดท้ายแล้ว
โอ้ยมันสุกแหน
เคาะ ก็เคาะให้เป็น่แต่พี่น้องเพิ่นอยากแหน่
มันจะย่างรัดมือได้บ่ด้วยจัง
หัวคำว่าเศร้าไตเกียกันย่างดัดมือเลยโลดแหล้ว
ความหัวรถเติบนึงเนาะ
อืม
ย่างรัดมือได้ก็ดีขึ้นกัน
บ่
โอ้ยไหมแล้ว
แล้วแต่
บ่ เพิ่นย่างลงไปฮอดทางรถพู้นแหน่จั่งย่างลัดเอา
ไปจังนอนแล้วกันเมื่อยคือกันแหละคือว่าเฮ็ดเวียกเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยค่าเวียกค่างานมาก็ ญาดเวลามาเอา มื้อก็สิเริ่มเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อ เย็นเนาะ อากาศเริ่มเย็นแล้ว
เป็นตาแซ่บเนาะหอดปลา
หลายโลสองขีดเนาะบ่นี่หลายเนาะ
หลายเดือนแล้วเด้
จะได้คลิปหน้าเนี่ยแต่เขียนเนาะจะได้ เขียนมาจาก
จัง
คลิปหน้าจะได้มาแต่เว้นแต่เช้าแต่ไปแต่เช้าไปหาใหญ่กบ ใหญ่ไข่มดแดง
เนาะ นี่ก็มาเรียนหากระป๋อมมันนั่นเนาะ แล้วยังก็หาแล้วเนาะ
พูดเหนียวนะ
เออมีหรือบ่
นี่ครับ
โอ้ยบ่ดอก
ไปติเนาะไปก็ไปกันนะอู้เหนื่อยแล้วครับ
พูดเนี่ยอยู่หลังผูหอยแถวเขื่อน
ไปก็ไป
แถวเขื่อนที่มันโตแม่
เพื่อนไหน
เขื่อนนั่นคือ
มีบ่
โอ้ไปหาอาแปรเราพาไปขุดตายอยู่ข้างๆเตียงเรา
บ่
อยากจะข้าง
บ่ผู้เฮานี่มีบ่
ผู้เขานี่แหละ
มา
บ่มีบ่มี แต่ประคอง
อืม
สุกแล้วนะจะว่าไปเอาเอาไป
เฮ้ยบ้ากะ โอ้ยบ่เด้อ หากระป๋อมหานั่นแหละ
ใช้แยงทดสอบ ทดสอบเดียว
หาไข่มดดอกมดแดงใส่
เอานะมาปงแฮติ
เอาหยัง
แบบว่าจะบ่เปื้อนนะ จังสิก็บ่เปื้อนแล้วเนาะ
หาถุงเกลือหั่น
บ่ทงเกลือมันสิเปียก
ว้ายปิ้งปลาแล้วมันตัวปลานี่มันสิเปียก
บ่เมือกเด้
อืมบ่เปื้อนดอก
โอ้ยสิถือว่าเป็นสิ
ชิมมือ มันร้อนอู้ร้อนเว้ย ออกจากไฟนี่ร้อนเนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศมีแต่กินกับกินพี่น้องเอ้ย
ที่ไปกินมันเราหน้ามาฟ้ามา
บ่ได้อึดของกินพี่น้องมาแต่หาได้
โอ้โหคักเว้ย ว่าตัวนั้นนะเนาะ
โอ้ยเอากูนี้จากแล้วเว้ย มันขวดมันยังเอาเว้ย
เขาก็วิวบรรยากาศดี
ปลาแตกปลาแตนนี้อยู่มันมิ้นขี่พี่น้องเอ้ยแต่ละขวด
เออที่ปลาคอใหญ่
มันเป็นปลาพี่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวปลาตัวนึงกินผู้เดียวบ่แม่นแน่เลยแม่นในใจก็คิดอยู่แล้ว
ที่ไปตีไปกินผู้เดียวได้กะ โอ้โหแซ่บคักเว้ย
โอ้ข้าวฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม มันยังกี่หลังมันบ่แซ่บ บ่มักกี่หลังมัน
เสียแต่แต่มันหน่อยซื่อๆนะมันได้หน่อยซื่อเนาะ
โอ้หักพวงมาได้อันพี่น้องเลย
จุพี่น้อง
อืมคักเนาะ
พี่เด้อสินปลาอยู่พี่เด้อไม่ว่าผมกินผู้เดียวตัวนึงเลย
มันก็บ่ได้ว่า
หาก็คิดอยู่
อืม
ผมให้มันเบิดสมสนิบ่
ที่สิกินผู้เดียว
โอ้พี่น้องเอ้ยหักเอาพวงมาได้มันจับคักคักเลย
นี่ก็เบิ่งของ
เบิ่งคักๆเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งอ้าปากเด้อปากปลาเด้อ
เออก็ปากปลาหั้นแหละ แล้วแล้ว บ่เข้า
นกยูง
ลูกโยงมีบ่ทัน
นี่เด้อเว้ย
บ่
มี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 อยู่
เอาบ่มันใส่มัน
เอาแล้วเว้ย
เอา
ของหมากเอา ว่าแต่เอาเอาบาดุงหาไปจ้ะ เอา
เอาโลด
แกมมันกินหน่อยจ้ะเขาว่ามาแกมบ่ได้ปลาแกมผู้สาวมากเนาะ
โอ้ย
โอ้บ่มีหนังกินเนาะที่ไม่ได้นั่นนี่
กินโดนนะกินเบิ้ลค่ะ ทำบ่คือเทนก่อน
จังปลาสามตัวเด้อ
มันก็จั่วอะไร
ถามโตอยู่แล้วมันอยู่ในปุกแก่ที่ไว้เทเอา
โอ้ยเถียมันยังวะ
ไม่ออกอย่างเนาะ
อือ
เดี๋ยว จี้แล้วก็ฮ้อนเนาะแซ่บเนาะ คือจีปลาคอนี่ไป
แม่นตั่ว หึ บ่คักเลย
โอ้ข้าวลาพี่น้องเลย จีปลาสิก้นไผ่นี่ข้าวข้าว
ข้าวเหนียวเนาะ
เขาจะกินเนี่ยหรอบ่
<coughs> แล้วพี่น้องเอ้ย
ไปนี่ก็เจอเที่ยงเขาได้เนาะ